ธ.ก.ส.แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนติดตามรายละเอียดการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท หลังจากที่รัฐบาลมีความคืบหน้าพร้อมโอนให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับโครงการนี้นะคะสืบเนื่องมาจากที่รัฐบาลได้มีโครงการต่อยอดจากข้าวนาปีปี 67 เหลืองบประมาณอยู่ที่ 2,800 ล้านบาท และมองเห็นถึงความจำเป็นของพี่น้องประชาชนที่มีต้นทุนในการผลิตหรือปลูกข้าวค่อนข้างสูง จึงอยากจะช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง จึงได้ทำการพิจารณาโครงการอนุมัติช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ในโครงการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 68/69 ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท โดยปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะคะที่รัฐบาลได้เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง และไม่คาดว่าจะมีตัวเลขผู้ที่สนใจในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรสูงถึง 851,000 ครัวเรือน จึงทำให้งบประมาณที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ไม่เพียงพอในการอนุมัติจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งทางด้านคุณอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้มอบหมายนะคะให้กับทีมอนุฝ่ายผลิตในการพิจารณาโครงการนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้ช่วยเหลือเกษตรกรอย่างทั่วถึง อัปเดตข่าวสารติดตามข่าวดีประจำวันกับไทยพังโคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชน ไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน อัปเดตข่าวสารและแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนวันนี้ หลังจากที่ธ.ก.ส.นะคะแจ้งข่าวดีในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ในกลุ่มเกษตรกรนะคะที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร สูงถึง 851,000 ครัวเรือน ณ ปัจจุบันนี้ธ.ก.ส.เองก็รอการอนุมัติข้อจ่ายจากทางด้านครม.ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาโครงการในการเยียวยาเกษตรกร ณ ปัจจุบันนี้หลายท่านก็รอคอยในเรื่องของเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ทางเราเองก็ติดตามข่าวสารให้กับคุณผู้ชมในทุกๆวัน เบื้องต้นความคืบหน้าล่าสุดนะคะอยู่ระหว่างการพิจารณาของฝ่ายอนุในการรวบรวมรายชื่อผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อจะได้ตัวเลขที่ชัดเจนในการอนุมัติจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน แต่เบื้องต้นข่าวดีจากคุณอรรถกร ศิริลัทธยากรนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็รับปากเป็นคำมั่นนะคะว่าโครงการนี้จะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใด แม้ว่างบประมาณจะไม่เพียงพอในการอนุมัติจ่ายรอบแรก ซึ่งเป็นงบประมาณที่เหลือจากโครงการข้าวนาปี แต่ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็มีงบประมาณสำรองเพื่อจะจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นนะคะหากรวบรวมรายชื่อผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จแล้ว ก็จะสามารถดำเนินการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทันที โดยโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ เนื่องจากมุ่งเน้นช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ที่ได้รับผลกระทบคือราคาข้าวที่ตกต่ำและมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ซึ่งถือว่าสวนทางกับราคาข้าวณปัจจุบันนี้ โดยมีผลกระทบนะคะมาจากประเทศเพื่อนบ้านได้ส่งออกข้าวเป็นจำนวนมาก และอีกทั้งนะคะ ต้นทุนการผลิตของพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังค่อนข้างสูง สวนทางกับราคาข้าวณปัจจุบัน โดยเฉพาะราคาเมล็ดพันธุ์ข้าว ราคาปุ๋ย และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นนะคะ รัฐบาลจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนนี้ จึงอนุมัติโครงการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรมา แต่เบื้องต้นอธิบดีกรมการข้าวนะคะ ก็ยังไม่มีความชัดเจน เนื่องจากท่านเป็นตัวแทนในการประชุมของอนุฝ่ายผลิตนะคะ ยังไม่มีความชัดเจนว่าโครงการนี้จะสามารถดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรเมื่อไหร่วันไหนนะคะ เบื้องต้นก็มีแต่เสียงสะท้อนจากเกษตรกรชาวนา ว่าอยากจะให้อนุมัติโครงการนี้โดยเร็วที่สุด และอยากจะให้อธิบดีกรมการค้าภายใน ช่วยควบคุมในเรื่องของต้นทุนการผลิตด้วย เพราะรัฐบาลนะคะ ยังไม่สามารถดำเนินการในเรื่องของการควบคุมราคาต้นทุนการผลิตและช่วยเหลือในเรื่องของราคาข้าวที่ตกต่ำณปัจจุบันนี้ ส่วนวันและเวลาในการโอนเงิน ธ.ก.ส.เองก็รอความชัดเจนจากทางด้านรัฐบาล หากกดเคาะเมื่อไหร่ก็สามารถดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทันที อัปเดตข่าวสารข่าวดีประจำวันนี้ ไม่อยากพลาดข่าวดีข่าวเด่นอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ